ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยคิดว่าการเป็นศึกษานิเทศจะต้องทำอะไรมากมายขนาดนี้ แต่เมื่อมาเป็นศึกษานิเทศแล้ว เราก็ต้องทำทุกอย่างให้เต็มที่ เรียนรู้ พัฒนา ต่อยอด ส่งต่อสิ่งเหล่านั้นไปยังกลุ่มเป้าหมายของเรา วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเราภาคภูมิใจแค่ไหนในการเป็นศน.แนน จุดเริ่มต้นเล็กๆ ในโรงเรียนที่ห่างไกล กับการขับเคลื่อนความเข้มแข็งเชิงพื้นที่ แหล่งเรียนรู้จึงเป็นเป้าหมายสำคัญที่ทำให้เราและโรงเรียนสื่อสารกันได้อย่างลงตัว และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้เห็นความสุขของคุณครู นักเรียน ที่ออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียน เห็นลูกๆนักเรียนได้ฝึกความรับผิดชอบ การทำงานเป็นทีม มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ภาพเหล่านั้นทำให้หัวใจพองโตได้ไม่น้อย แต่กว่าจะเป็นภาพที่สวยงามแบบนี้ ตัวเรา ท่านผอ.และคุณครูก็ต้องทำงานหนักไม่ใช่น้อย คุณครูจะต้องไปสำรวจแหล่งเรียนรู้ พูดคุยกับภูมิปัญญาท้องถิ่น วิเคราะห์ตัวชี้วัดที่สอดคล้อง กับการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ประชุมร่วมกัน ออกแบบกิจกรรมร่วมกันทั้งโรงเรียน ซึ่งเป็นความทุ่มเทและเสียสละเป็นอย่างมาก โดยมีท่านผู้อำนวยการให้การสนับสนุน เพื่อจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับลูกๆนักเรียน ส่วนบทบาทของศึกษานิเทศนั้นก็ต้องคอย support ในทุกเรื่อง เพราะว่าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงและส่งต่อความภาคภูมิใจไปให้กับทุกๆคนได้รู้ ซึ่งตอนนี้หัวใจก็ได้พองโตอีกครั้ง ในฐานะศึกษานิเทศ เราได้ทำหน้าที่ส่งต่อความสำเร็จของโรงเรียนให้ทุกคนได้รับรู้ผ่านรอยยิ้มที่มีความสุขร่วมกัน
เป็นอย่างมากค่ะ
เรียนดีมีความสุข เฮ้